อันดับสามใครครับเนี่ย เลขขึ้นไวมาก จะแซงผมแล้วอ่ะ เอาล่ะ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กันในซีรีส์เพิ่มหนึ่งทุกวินาทีกันนะครับ วันนี้มาอยู่กันในแมปที่ชื่อว่า Roblox but every second you get Fatter กันนะครับ จะเป็นยังไง ไป เอาล่ะ หลังจากที่เข้ามาในเกม ก่อนอื่นก็ขอสำรวจก่อนครับผม <laughs> มาถึงก็มีนุกเลยเหรอ <laughs> อันนี้ก็ให้หนึ่งร้อย second ไว้ก่อน ที่เหลือก็เป็นพวก jump speed คูณสองอะไรพวกนี้ by fat บวกหนึ่งร้อย ห้าร้อย อุ้ย ใครหน้า <laughs> ตัวใหญ่เกิน อุ้ยโดนัท งำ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  โอ้โห บวกที ศูนย์จุดหนึ่ง อย่างนี้เมื่อไหร่ผมจะโตกันครับเนี่ย อ๋อ ตรงนี้ต้องใช้ โอ้โห ห้าร้อยไทม์ถึงจะผ่านไปได้ เข้ามาในบ้าน <laughs> โอ้เห็นขาคน <laughs> โอ้ แล้วนายจะออกไปยังไงเนี่ย โอ้โห ใหญ่ครับบ้านครับช่องไปหมด ออกไม่ได้แน่ อุ้ย อีเวนต์คูณ หนึ่งจุดห้า ก็รัวๆไปสิครับ <laughs> ตัวใหญ่เข้าบ้านไม่ได้แล้ว ครับบ้านครับช่องไปหมด <laughs> ไป ลุยต่อ งำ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  โอ้โห พี่ชาย <laughs> อ้วนจังอ่ะ อุ้ยเขาผ่านได้แล้วอ่ะ ว่าไงไอ้หนู ไอ้หนูทั้งสอง รีบๆกินนะจะได้โตไวๆ เอาละในที่สุด ก็ครบห้าร้อย bye bye ไอ้พวกตัวจ้อย <laughs> ผ่านมันไม่ได้หรอก แต่ต้องไปเก็บให้ครบห้าร้อยก่อน โอ้โห เอา สองพันห้าร้อย นะ ไปลุยต่อ อุ้ยคูณ หนึ่งจุดห้า อุ้ยมีคนมา เดี๋ยวนะ ไอคนนี้เป็นคนที่ติดอยู่ในบ้านนี่หว่า <laughs> นายวันนี้ออกจากบ้านได้แล้วเหรอ <laughs> ออกมาได้ยังไงเนี่ย พาเพื่อนไปโซยโดนัทกันเถอะ หวัดดีไอ้น้อง อ้าว หายไปแล้ว นี่เหยียบบ้านเลย <laughs> ตัวใหญ่กว่าบ้านแล้วนะ ผ่าน สองพันห้าร้อย ได้ละ แวะมาทักทายครับ โอ้เพื่อนตัวใหญ่มาก สวัสดีครับ เพื่อนไม่คุยด้วย ไปโซยต่อดีกว่า <laughs> rebirth เพิ่มพลัง ตอนนี้ก็ rebirth ได้แล้วนะ จริงๆ แต่ว่ายังไม่ rebirth ดีกว่า เก็บไปก่อน กินต่อ อันดับสามใครครับเนี่ย เลขขึ้นไวมาก จะแซงผมแล้วอ่ะ นี่มันนายเบอร์สามเมื่อกี้นี่นะ ตัวใหญ่กว่าผมไปแล้ว ถึงห้าพันแล้วเหรอ โอ้โหแซงผมไปไกลมาก สวัสดีเจ้าตัวจ้อย อุ้ยเข้าไปในร่างผมไปแล้ว ตัวใหญ่เกิน <laughs> รีบกินเข้าล่ะ จะได้โตไวๆ ใหญ่ครับบ้านครับเมืองจริง อีกนิด สี่เก้าเก้าเก้า ห้าพัน ครบห้าพันแล้ว ได้เวลาไปด่านต่อไป เค้กก็อยากกินเค้ก เพิ่มทีละ ศูนย์จุดเจ็ด เอา เจ็ดพันห้าร้อย ยาวไป รวมล่าง กลายเป็นเค้กกล้วย <laughs> เค้กกล้วย เดี๋ยวนะ นี่มันนายเบอร์สามตอนนี้กลายเป็นนายเบอร์สองไปแล้ว โอ้ rebirth มาเจ็ดรอบ อีกแป๊บนึงก็คงแซงผมแล้ว บัดเดย์จะพกลูกกระจอก <laughs> ตัวผมโคตรใหญ่ตอนเนี้ย <laughs> ใหญ่ครับบ้านครับช่องไปหมด เจ็ดพันห้าร้อย เพิ่มขึ้นทีละ ศูนย์จุดเก้า มักกะลอง อยากกินมักกะลอง เฮ้ยมีเด็กใหม่ สวัสดี <laughs> แว่นทะลุหัวแล้วนาย <laughs> อุ้ย จะไปไหนอ่ะ อุ้ยคนนี้เกินหมื่นแล้วเหรอ ทำไมตัวเล็กจัง อุ้ยนั่นมัน ชุดแฮปปี้มิล จะหมื่นและหมื่นปะได้กินชุด Happy Meal แล้ว <laughs> โอ้โห ต่อไปเอาหมื่นสองห้าร้อยยาวไป เอาละครับ คงถึงเวลาที่จะต้อง rebirth ละ Let's go กลับมาตัวน้อยแล้ว โอ้โห <laughs> มาถึงก็เหยียบกันเลยเหรอ เอาละครับ หลังจากที่ rebirth มา สิ่งที่เห็นชัดเจนก็บวกหนึ่งเป็นบวกสองนะ กินก็คูณเข้าไป โอ้ย แต่มันคูณอยู่นี่นะ เดี๋ยวเราคูณหมดก่อน โอเค หลังจากที่คูณหมดแล้ว ก็คือคูณเข้าไปเท่าหนึ่ง rebirth คราวนี้ก็เพิ่มเป็น ห้าพัน ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ไหน ผมขอไปดูพวก scoreboard หน่อย เทพๆเขาเล่นกันขนาดไหน <laughs> ล่อไปห้าหมื่นโอ้แต่คนนี้ฉีกพอสมควรนะ ทิ้งอันดับสองเป็นทุ่งอยู่ Top donate โอ้โห เจ็ดสิบเอ็ด rebirth เล่นกันไปได้ไงเนี่ย เมาส์ไม่พังกันหรือไง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบก็ฝากกด like กด share กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ